สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม 99 คืนในป่านะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ยังมีคนไม่กดติดตามช่องผม 83% นะครับ แล้วก็มีคนกดติดตามช่องผม 16% นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามให้หน่อยนะครับ เอาจริงๆยอดวิวผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะสนใจแค่คนติดตามเท่านั้นนะครับ ถ้ามีคนติดตามเพิ่มขึ้นผมก็จะได้กำลังใจมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้เกม 99 คืนในป่าก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีกระแสแล้วนะครับ คือมันเริ่ม drop ๆแล้วแหละตอนนี้ ที่ผมเห็นล่าสุดก็ มีคนเล่นอยู่ 500,000 คนนะครับ มันเริ่ม drop ลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตั้งแต่มันอัปเดตมาใหม่นะครับ รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นยากมากขึ้นนะครับ ผมยังมองว่าเล่นยากเลยนะครับ แล้วถ้าคนเก่งๆ ก็คงจะบอกว่ายากมากๆนะครับ โอเค เก็บไม้ก่อนนะครับ โอเค รอบนี้ยังดีนะครับ มีเพื่อนเล่นด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีแหละ เพราะว่า น่าจะดูคลิปผมมาหลายคลิปแล้วนะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะเกมนี้ พูดง่ายๆก็คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีผู้ติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับ มี 2,699 นะครับ ขาดอีกคนนึงนะครับ ก็จะถึง 2,700 นะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามให้หน่อยนะครับ ให้ถึง 2,700 นะครับ ผมจะต้องสู้ต่อไปนะครับ เพราะว่าขาดอีกประมาณ 300 นะครับ ก็จะถึง 3,000 ผู้ติดตามนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับ ก็ช่วยหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้เราเจอบ้านนะครับ แล้วก็เจอเป็นน็อตนะครับ โอเค ผมต้องสู้กับหมาป่าก่อนนะครับ โอเค ได้เป็นผิวหมาป่านะครับ เปิดประตูเลยนะครับ โอเค เราเจอหีบนะครับ เดี๋ยวเราเปิดหีบกันเลยนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ ได้เป็น ปืนลูกโม่นะครับ แล้วก็กระสุนปืนลูกโม่นะครับ โอเค โอเค เปิดเลยครับ เจอเป็นถ่านหินนะครับ แล้วก็เจอเป็นพัดลมที่ชำรุดนะครับ โอ้บ้านหลังนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่เป็นบ้านแค่ชั้นเดียวนะครับ โอเค เปิดประตูแล้วนะครับ ได้เป็นแผ่นโลหะนะครับ โอเค แล้วก็ เสียดายนะ ของผมมัน เก็บไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาของออกไปบ้างนะครับ ผมจะเอาแผ่นโลหะ แล้วก็ เอาน็อตไปนะครับ โอเค แล้วเอาน็อตไปนะครับ โอเค โอเค เราจะเอาของไปแค่นี้นะครับ มันเอาไปไม่หมดนะครับ พัดลมผมจะเอาไปนะครับ เอาไปแค่นี้แหละ มีหมาป่าตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ไปก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ไปดีกว่านะครับ เลือดเราน้อย เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บใหม่ก็ได้นะครับ โอ้ เพื่อนเราก็จะตายนะครับ เลือดเหลือแค่นั้นเอง โอเค ได้ ผิวหมาป่านะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปแลกนะครับ ตัดไม้นะครับ มาพัดลม ไม่ใช่ ตอนแรกมีคนเข้ามาเล่นกับผม2คนนะครับ ตอนนี้เหลือ1คนละ เหมือนจะได้ยินเสียงเด็กนะครับ เด็กน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ โอเค ได้ต้นไม้เล็กนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา สร้างแผนที่เลยนะครับ โอเค วางตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้วันที่2แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปหาเท้ากระต่ายนะครับ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหาเท้ากระต่ายกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเท้ากระต่ายกันเลยนะครับ โอเค กระต่ายเป็น สิ่งที่ทำให้ผมฆ่ายากมากเลยนะครับ คือมันไวอ่ะ นี่ขนาดผมวิ่งนั้นแทบจะไม่ทันเลยนะครับ แล้วมันเดินแบบ มันกระโดดแบบ ซ้ายขวามากนะครับ มันทำให้ ฆ่ามันยากนะครับ แต่เท้าต่ายนี่มันจะหายากมากๆเลยนะครับ เนี่ยหายากมากเลย 3ตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ โอเค บ้านหลังนี้มีถ่านหินนะครับ แล้วก็มีเป็นไก่โต้งนะครับ ชิบหายแล้วผมหิวอีก ขอเปิดหีบก่อนแล้วกันนะครับ ได้เป็น กล่องเมล็ดพันธุ์นะครับ ไปแล้วไปแล้ว โอเค เราต้องรีบกลับดีกว่านะครับ ผมกินก่อนนะครับ เลือดเหลือน้อยมาก หลอดอาหาร หลอดอาหาร พูดผิดนะครับ โอเค ได้ถ่านหินมานะครับ กินก่อนนะครับ สุกดิบกินหมดนะครับ โอเค ผมต้องหาเท้ากระต่ายนะครับ โอ้อยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย โอเค ได้เท้าต่ายแล้วนะครับ ไปกันเลยนะครับ เอาของไปแลกเลยนะครับ โอเค แลกขวานดีนะครับ โอเค เรารีบไปหาของกันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้มันจะมืดแล้วนะครับ โอเค กลางคืนพอดีนะครับ บ้านหลังนี้เราก็เพิ่งมานะครับ โอเค กำลังต้องการอาหารนะครับ จัดการเลยนะครับ กินเลยนะครับ โอเค เราเจอพัดลมชำรุดนะครับ โอเค เรา โอเค เจอถ่านหินพอดีนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค เอาไปย่อยเลยนะครับ แล้วก็เจอ เรากินก่อนนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย